นะครับ สวัสดีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าใส่ไก่นะพี่น้อง เสียดายไก่ ไก่เหลือขาหนึ่งครับ เปื่อยๆ ลูกชิ้น นี่ละเอียด นี่ครับ หอมๆ เลย เดี๋ยวสิมาลวกเส้นครับ เส้นมาจากไทย เส้นสดเลย ข้างก็เป็นพริกกะปิ ถั่วครับผม ผักครบเลย กากหมู นี่นะครับ ลวกเนื้อตับ 30 กีบ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ ลวกเส้นพี่น้อง ครบเรียบร้อย มาเด้อพี่น้อง คนละถ้วยคนละจานครับ ซีอิ๊วดำ กระเทียม เจียว หอมๆ ครับ ใส่ แล้วก็ใส่ผัก นะครับ ใส่เลย ตับมีเนื้อ โอ้ หลายอย่างครับ เสียห้องให้มีตัวจุยังคืนเนี่ย
เสียงโทรศัพท์ไป แบตมันบ่เข้าอะ
เอามาเดี๋ยวใส่นี่เรา
คำว่าหูดที่ไปเสียบ่ ข้างนี้มันเป็นเรื่องของเรานะ
ปรุงหอมแล้ว
ปรุงไปยัง
บอกของอะ
ซอสพริกครับ ซอสพริก น้ำตาล หมักหวานออกเปรี้ยวๆ สาวสู้ นี่ครับพริกเผา
คิดอย่างนั้น
เอาก่อนครับ ผักบุ้งก็มีเลยพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวแม่มันกลับมาแล้ว สิพากันกินก๋วยเตี๋ยว
โหระพา ครับใส่ผักบุ้งอีกจักหน่อย
เขาถูกฟ้าหลอก
นะ เสียบ
เดี๋ยวเรียกครับเดี๋ยวเรียก
ลูก
ได้ เที่ยว
บิ้ว บิ้ว
เที่ยว เที่ยว
เออ
อันนี้
มา แซ่บบาน
เอ๊ะเอ๊ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวปี๊ด
นะครับ โอ้สุดยอด นะครับ
มาก่อน
อืม
ผู้ใดสิมาโจกเงินใส่มันโจก
นี่ครับ ก็ไปใส่เดียว ไปเมื่อใด
โอ้ โอ้ยมันก็สิร้องกะย่ายร้องกะย่ายอยู่นี่ล่ะย่ายแม่สิไปมันก็บ่ให้ไปอยู่นี่
มันย่านถืกจัดการมันดื้อแฮง
เออเออมากินก๋วยเตี๋ยว
ย่านถืกนะเจ๊จัดการซะแล้วเฮ็ดหยังไว้
เออแล้วเจ๊ก็สิมาพี่เดี๋ยวมาตั้งหม้อกินก๋วยเตี๋ยวบ่ยอม ได้นี่ฟ้ามามันพ่อแม่สิออกไปแล้วมันบ่ยอม
อืม อืม
ย่างพัดประตูพุ่น
<laughs> ดื้อเขา <laughs> มาแล้วเนาะ
หืม
ใส่เสื้อเดินไปเลย
อืมงามยาปูอยู่ละดื้อบานยาปูนี้อันนี้เดี๋ยวบานนี่ ใส่โออันนี้เราสโก้นั่น <laughs> มันตีหัวบาน อืม ดื้อเขาที่ล่ะ
โอเคโอเคอืม
ใส่รองเท้าให้ถูก โอ้ยจีหายจังจัง
อืม บ่ให้แล้วล่ะ
โอ้ยอากีเวลาเจ
สูนั่นล่ะไผบอกให้ดื้อ
แม่กีอยู่กับเจ
สูดื้อเองเนาะ
แม่กีเวลาเจ
อืม
ตายเลยบัดนี้
เอ้ย
ยายก็จะไปหาเงินก่อนลูกยายจะไปวิ่นหนาก่อน
มาแล้วเข้ามา เร็ว มาเร็วเร็ว
เขาเห็นเลยว่าติ
โอ้ยเห็นมันเกิดสิไปเห็นแล้วเนาะ
เจ้าไปใส่เดี๋ยว
นี่ผมเสือเหลือง
เสียเลี้ยง
เจ้าเลี้ยงไว้ค่ะ
หอยเลย
หืม
นี่หยัง
จมไปทำ
มาจมอย่างเดียวเนี่ยหืม
ไม่อยู่นะเจ
มาเร็วคนดื้อ
มาจะมาอยู่กับเดดดี้จะมาอยู่จะมากินก๋วยเตี๋ยว
อืมลงบ้านบัวเห่าละบัม
หืม
ดื้อวะ
ฮะ แล้วกระสู้
เออนี่มึงป้าแม่ก็แต่ แฟนมาชมมัน
โลงยังแม่นบ่อยู่โลงอีหยัง
โอ้ย ตาย
คิวจิตจนบ่ไปนำหรอก ว้า นี่ไม่ลืมตา
ดูสีลำพานแล้ว
นี่เหนื่อย
สิ งานข้างนอกเรื่องอ่ำ
นี่เหนื่อย
เออ กุญแจรถจะใส่บัตร
คุณเดี๋ยวกุญแจก็หนามหน่อย มันการน้ำห่อนอ่ะ
น้ำเอ้ยน้ำมัน
น้ำกดเคี้ยว
อืม <coughs> น้ำเพื่อนหนูอ่ะ
พี่ไม่ไปนะ เดี๋ยวดูเปิดป่ะ
เปิดบ่ สุดยอดคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตอนไหนก็แซ่บคือเก่า
ไปนั่งตรงนั้นข้างป้าปิ่นอ่ะไป แค่หนูไม่อยู่แล้วแหละไป ไปนั่งข้างป้าปิ่นแหมมันห่างอยู่ไป
นะครับ เต็มแก้ว
ให้เขานั่งแน่นอน
เพื่อนเด้อ พิเศษเอ็นเนี่ย ตับ อ๋อไม่ควรเลย
เห็นยำครับครับ ตายก็เสือง่วงนอนเหรอสิ
อืมอืม
เราไม่แล้วพี่โหอีกว่า ไอ้มันพากูเสียเงินกัน บอกอีเนี้ย
Okay, go. Oh no. Oh no. Wait, wait, Gucci. Wait, wait, Gucci, wait, wait, wait. Wait. Keanu, come, come, come.
<laughs> นี่เราเข่ามาดอก
เอ้ยมาแล้วว่า
Yeah. You see me yesterday. You see me yesterday. No, close the door. Yeah, go close the door.
เอาอุตส่าห์วิทย์ไปแล้วก็เลยล้มมาอีก
Don't close the door. Take it, please. Come. We will wait when mommy eat food. So what you come home.
อืม อ่า
เอาไว้ไปครับ
Ah, very good. Where's mommy? Jay.
ใช่เล็ก
ว่ามาอย่างหยิบมานี่ อ่ะเอา ดีกันก่อน อ่ะ เอาเนี่ย
Jay. Where you go?
ไปซีตามโซฟาเนาะ
ไม่เห็นอะไรเนี่ยโดด
You in toilet?
Yes.
Oh.
ข้างหมอ
I make
ข้างหมอเลย
พักคือครบพักยาก
พักผ่าแล้วตีสื่อมาก
บัดนี้รถตี้ไปใส่บัด
ไปยางย่อยขับปุ่นอยู่แล้ววะ
โอ้
ยางแถวนี่แหละ
โอ้เอ่ยโทรหาเพิ่นเพิ่นบ่รับเพิ่นว่าเพิ่นไปเฮือนไอ้ดีเพิ่นว่า
อืมซื้อ
เลยก็เลยว่า
ไม่มาอยู่หันละ
ของแล้ว
หับเรามานำเราบ่รับโทรศัพท์
ว่าเอื่อนยางเหลือนก่อนแล้วข้าวแล้ว
สงสัยเราบ้านหิวดอก
เรากินขับปุ่นแล้วแล้วก็ไป
เอาไปเป็นหาเที่ยวน้ำตกแล้วบ่
โอ้ยหมอห้าสินอน
Really?
ถ้าไหนนอนอยู่
ห่วง ห่วงนอนค่ะ
ตื่นตั้งแต่ที่สี่ผม
เอื่อยก็นอนพร้อม เอื่อยก็นอนนอนพร้อมกันแน่เหรอเขาบ่ได้นอนคือกันนอนบ่อิ่ม
Also running like a... Hello. Ar nėra kalta jūsų, sakykim, jūsų poelgiai, niekuom
หลักดาคือสมเลยวะ คนบะทัวเลย
อันนี้ do you need soup with me?
อันนี้หลายกว่าเส้นพี่น้อง เอ็นกับเนื้อ
Do you need soup? I have to do now if you need some.
อื
You don't need.
ม เส้นมีก็มีนะมีเหลือง
Nico,
อ๋อมันมาเข้ากับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวอันนี้เส้นหมี่
Das vakar man irgi O gaudinimą.
กินหนูคุณกินอีหยังเนี่ยหรอเอง
หือ
กินหนูกิน
Jo,
เออเจ้าโน่
ขนมปังเนาะ
ขนมปัง
บ่เบิดแผ่นดอกเห็นว่างอยู่
อันนี้แย่
Žinai, ką aš padariau?
เมื่อมาเจมันกินไปสามแผ่น
บ่
แผ่นสามแผ่น
เห็นแผ่นหนึ่งว่างอยู่ในจานนึกว่าจะกินบ่เบิด
Variau šaltą vandenį, pasidėjau prie nuovariau į sauną,
ขนมปังปิ้ง
ขนมปังใส่นม
atsikosėjau ir viskas.
กูถามว่ากินบ่กินไม่แย่กูกินแล้วสั่งสั่งกูหิวแล้วถามว่าบ่กินมันเวลาเห็นเราไม่แย่งเท่านั้นแหม
ซิมมาสิ
สั่งสั่งนี่มันสิกูหลาย
ก็ให้หาเบื่อ
กูแล้วมันบ่เอา
Ne, ne, o užmiršai, kai vietoj kas.
มื้อแรกมื้อแซงเนื้อออกเลยค่ะ
Žvyrį.
ไปถ่ายรูปแซงเนื้อเด่นดีกว่า
Ne, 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 žvyrį.
ทอดลูกชิ้นแซ่บๆเนาะ
แม่นอยู่นั่นสิไปซื้อลูกชิ้นไก่แล้วมาไปทอดอีกอยู่แซ่บดีมื้อ
มันต้องซุปแป้งทอดลูกชิ้นยังก็แซ่บ
อืม
O, šydas, tu man vyras, ne.
เราแป้งโกกีเบิดเหรอเฮ้ยบอก
ผักอันนี้งามค่ะกินกับอันนี้แห้งกินกับลูกชิ้น
จิ้มมึงแก้วก่อนน่ะแก้วผมมันเป็นหยัง
เจ้าอีหยัง
แก้วลูกชิ้น
แล้วก็ผม
เราไปแอ่น
โอ้ข่อยเก็บใส่ตู้เย็นแล้วเรือมาล้างด้วยสั่นโอ้เสียดาย
หวานกับเราใส่หน่อยนึง
ยาหนูเสียงดัง
เก็บใส่ตู้เย็นหมดละ
คนเก็บ
จะเอา
เก็บของไปเทใส่เห็นแล้ว
เอาไหมลูกชิ้นนี่กินหนูชอบเอาไหม กินหนูจะเฝ้าซื้อ เอาไหมเอาไหม
นี่มาหาได้หายก็โป่งโป่ง
เออนี่
หลงยาวอย่างเงี้ยยางออกมาหลงเดิมไม่ตัวเนี่ย
มันหายบ่
บกล้าอยู่เดี๋ยวมาติดจัดการอยู่แจ้ปูญาอยู่ละเดือ
อย่างจมปุ่มปุ่มปุ่ม
เพิ่นเขียนให้
อืม
เปล่าเปล่าแรมใส่เสือบยางเด้วยแล้ว อย่างยานี้ก่อน
เสียหน่อยเสียงดังกินไหมนี่กินหรือเปล่าเอาไหม
Ir smirdi, tave, kai tu važiuoji, smirdi. Gerai,
น้องพี่ดีแล้วว่าท่านเลยมาหาบักดาว
นอน
มาถึงไปแวะแล้วแวะอยู่หิวเข่าถอดเงินกักเลย
มันลูกอะไรล่ะ
แล้วอันนี้ไปแต่คืน
แล้วก็เขียนหาได้อยู่แต่ว่าระวังมือคืน
ไปหนวดมาแล้วเอาอย่างแล้วใช่แล้วเนาะมันค่ายแล้ว
Jeigu pasakyt taip, tai reiškia.
เออเคยไปคือเราเหรอแบบน้องเนอะ จะเป็นสิพาออกจากออกกำลังกาย บางคนเป็นแห้ง ลูกไปไหนขึ้นหนาดาเลย
อืม มันละเส้นเท่านั้น
มันแบบปลื้ดได้หลายคือจะเห็นห้องผิดได้หลาย
อืม
One euro
ฟ้าถวยบางอย่างกับเบิด
อืม
พี่เราจะเป็นเลยบ่มักเส้นนุ่มแห้งแต่มักเส้นแข็ง
Honey.
โอ้ย
Damn, look. Is this crazy?
Yeah. So you will eat soup or not?
Honey.
You
A little bit.
No, if you don't eat, I will not make. If you eat, I will make for you. I will not make it
A little bit.
A little bit.
A little bit. A little bit.
แต่วาซาบิอันนี้มันบ่ค่อยอันนี้อีหลีแหละเนาะ บ่คืออันในหลอด
มันเป็นแบบไหน
มันบ่ค่อยแห้งเนาะ
มันนม มันหอมกว่าต้นนี้บ่อย
อันตัวในหลอดมันสิหืนขึ้นเลยกำหน่อยๆก็หืน
This is a baby boy.
อ่ามันเป็นหนีบ่ เปื่อยบ่
เปื่อยค่อยเลย
เดี๋ยวแรงเดี๋ยวไปกินเขาไปอีกก่อน
เอาเราพี่น้องได้แบบ พออยู่ครับเดี๋ยวจะมาโค้งให้มันเหมือนกันหน่อย
มันย่างขาหนึ่ง
เราเจอกันคลิปหน้าครับ